สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมบ้านเอนะครับและเพื่อนๆกันในเกม Resident Evil สี่ ภาคที่เก้ากันแล้วนะครับหลังจากที่เราเจอน้องเอดาในท้าย part ก่อนและโดนระเบิดใส่บึ้มไปนะครับ ใน part นี้เราก็จะมาช่วยน้องแอชลีย์กันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือ ดูซิว่าน้องแอชลีย์เนี่ยอยู่ที่ไหนกันนะครับ โอเค ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจไหมเดี๋ยวดูแผนที่ก่อน โอ้โห มีรูปดาวเหรอเนี่ย ฉันพลาดได้ไงเนี่ย เราว่าอย่าลืมสิว่า หน้าที่ของเรานั้นมีอีกอย่างหนึงคือการจิกในของเปล่าของในปราสาทแห่งนี้ให้เกลี้ยงให้หมดนี่แหละคือหน้าที่ของเราที่ต้องการทำในตอนนี้ อ้าวมีห้องนี้นะสิอ้าวมีไฟแบบนี้พอคะเอ๊ะมีอะไรเอ่ยตรงนี้ บันทึกสั้นของผู้หญิงคนนั้น ที่นี่มีการพบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พวกเราเชื่อว่าเธอนั้นได้ติดต่อกับเจ้าลุยเซล่า พวกเรายังเชื่ออีกว่าเธอนั้นนำไข่ที่กำลังฟักออกมา จากเจ้าเซล่า นอกจากนี้ เธอยังมีหน้าที่ในการจิก sample ก่อนที่พวกอเมริกันจะได้ มันน่าตลกที่ว่าวัตถุประสงค์ของเธอคือการจิก sample นั่น ซึ่งพวกเราพยายามมาหาเธอ ดังนั้นเหตุผลที่สำคัญตอนนี้ก็คือ เธอทำงานให้กับใครบางคนตราบใดที่เรายังไม่ได้รับ sample นั้น คุณก็อาจจะสามารถจัดการเขาตามที่คุณเห็นสมควรได้ โอเคครับสรุปว่านี่คือ ข้อความที่เขียนเอาไว้ถึงเจ้า น้องเอดาไว้ mirror อะไรสักอย่างนะครับ ขอเอาไปก่อน ดูท่าทางเนี่ยราคาดีมากๆเลย พ่อค้าเขาอยู่แถวนี้ด้วย เอาละมานี่เลยพ่อค้าแต่เป็นว่าเห็นตุ่มก่อนเก็บตุ่มด้านหลังก่อนนะจ๊ะ
Welcome.
Welcome มาเรามาค้าขายกันหน่อย
Some rare things.
อ่าโอเค
What are you selling?
ตรงนี้มีอะไรน่าขายบ้างแน่นอนนะครับ mirror ที่เราซื้อมาเมื่ออ่าเก็บได้เมื่อกี้นี่แหละอ่า mirror นี้ แล้วก็นี่เก็บไว้เก็บไว้อ่า
Thank you.
violet blue violet blue
Is that all?
ขายไปเลยอ่า spider ก็ขาย
Thank you.
ไปอ่า
Is that all?
โอ้ช่วงนี้ล่ำ
Thank you. What are you buying?
สันด้วยเงินทองจริงๆเลยนะอ่าโอเค ตอนนี้มีอะไรน่าซื้อบ้าง น่าจะไม่มี อาร์ พี จี ไม่ซื้ออะไรไม่ซื้อ โอเค สเปรย์ก็ไม่มีขาย โอ้ยแต่อยากจะซื้อสเปรย์เนี่ยตอนนี้ โอเค โอเค butterfly ขอ
I see you have an eye for things.
ซื้อหน่อย นะจ๊ะเพราะว่าเอาไว้จัดการพวกที่อันตรายใหญ่ๆ
It's not just a
big ๆนะจ๊ะ นะเผื่อแบบว่า อ่าจะได้ช่วยให้การปฏิบัติภารกิจหาน้องเอสอีนี่ง่ายขึ้นนะจ๊ะ นอกจากนี้นะครับสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการอัปเกรดให้เกลี้ยงเลยนะครับ เพื่อให้อาวุธปืนของเราพร้อมงานพร้อมใช้งานนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใช้งานเรียบร้อยแล้ว นี่เลย ขอบคุณมากเลยนะพ่อค้าอุตส่าห์ขายของแพงๆให้อย่างนี้ต้องแบบนี้นี่แหละเจ้าพ่อค้า โอเค หลังจากที่เราซื้อของขายของแล้วก็อัปเกรดเรียบร้อยแล้วมาลุยกันต่อดีกว่า จะได้ต้องการเสียเวลานะจ๊ะ อ่า ตรงนี้มีอะไร เป็นเหมือนกับเป็นห้องกินข้าวนะ อืม เอาอะเก็บก่อน โอ้ที่นี่เนี่ยน่าจะมีอะไรกินเยอะแยะเลยนะ อืม มีต้นผักชีก็สมแล้วที่เป็นห้องอาหารนะที่ต้องมีผักชี อืม อะไรเอ่ยเบรกบีกิน โอเคค่อยว่ากัน เอาเป็นว่าเอาเก็บกระสุนไป เอาเป็นว่าตรงนี้เป็นห้องอาหาร ที่น่าจะมีของกินเยอะแยะเลย รวมถึงปัจจัยที่เราต้องการด้วย อ้าวโหนั่นอะไรเอ่ย น่าจะต้องยิงตรงนี้นะ แต่ทำไม่ผิด โอ้โห ยิงปุ๊บออกปั๊บเลยนะ เอาล่ะ อีกนิดหนึ่ง ยิงแม่นแม่นแบบนี้นี่แหละ อ่า ประตูเปิด เอาล่ะ ทีนี้ไม่รู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรรอเราอยู่ไหมแต่ที่นี่คือเราต้องเข้าไป โอ้โห มีกรงไอ้นั่นมันเจ้ารีออน ตัวแสบนี่นะมันต้องโดนอย่างนี้ จัดการมันซะ โอ้โหแบบนี้ ไม่ต้องมาพูดมากอืม ตรงนี้เราต้องใช้ความเงียบแต่เงียบได้ไงล่ะโหมันกวาดงวงกวาดงามาแล้วเฮ้อโดนไปหลอดเหลืองเลยนะเนี่ย <laughs> หัวเราะอะไรจ้าหัวเราะอะไรหัวเราะอะไรเดี๋ยวฉันจะจัดการแก นี่เลยพูดมากโดนถีไปซะว่าไงจะต้องง่าไม้หน้าไม้เดี๋ยวฉันได้เจอแน่นอนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอใช้ยาก่อน แสบมากเลยนะ อืมน่าขายแกหัวเราะใช่ไหมเตอร์ไก โอ้โหนี่ตัวนี้ตัวโยกโยกลวกยกแบบนี้ตุยซะโอเค มาเรามาคุยกับเลดไนกันต่อดีกว่า โอ้อยู่ข้างโอ้โหมีวะมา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 นี่เลยหัวเราะเราใช่ไหมอืมโดนไปซะ เดี๋ยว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 มันดักหน้าดักหลังเอาตัวนี้ก่อนดีกว่าอืมแสบนักเลยนะแก โอ้ยฉันจะเอาของนิดเดียวเท่านั้นมากว้างตั้งเป็นกรงแบบนี้เลยมันไม่สะดวกในการหยิบเลยแบบนี้อ่ะไม่เป็นไรส่วนตัวข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงานนี้ได้เวลา เรียกว่าเดินแบบจงกรมนะครับเดินจงกรมเงียบๆเข้าไว้ อ่าหาพื้นที่เหมาะๆในการเล็งอ่าเล็งไปก่อนหนึ่งทีไปก่อนมัดจำไปก่อนนะจ๊ะอ่าเอาเป็นว่าให้มันแซ่บๆคันๆเหมือนที่แกมาฟันเราไม่เรียงเมื่อกี้อะฮะอื ฟันไม่ ฟันไม่หยุดเลยนะเมื่อกี้เนี่ยทำจะแสบเลยนะ งานนี้ฉันเอาคืนบ้างมานี่เลยโอ้ยหลบได้เมื่อกี้ แต่ช้าอีกนิดเดียวแล้วก็คงโดนแน่นอน โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว ทำอะไรจ้าเจ๊ทำอะไรจ้า มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบเงียบเขาไว้ ส่วนไอ้ดำอยู่ในกรงเงียบปากเอาไว้นะอย่ามาอย่ามาพูดมากนะโอ้มาเลยส่องงามๆอย่างนี้เอาล่ะทีนี้มัดจำไปสองลูกแล้วนะ มามาอีกลูกหนึ่งก็ได้เดี๋ยวโอ้โห ปัดแมงวันหรือไงเนี่ยแกฮะ รู้จักแกะรู้จักไหมงานนี้งานปัดปัดแมงวันนะฮะ ปัดอย่างเดียวเลย มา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 โอ้โห อย่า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 ฉันไม่ได้แมงวันนะฉันคือลีออนผู้โลรูปหล่อตรงนี้นะไม่ใช่แมงวันที่แกต้องปัดนะจ๊ะ เอาล่ะมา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 เดี๋ยวโอ้โหโหโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมทำอะไรจ๊ะรู้สึกว่าแกอัพเด็กหนึ่งหรือไงเนี่ยจริงๆมันก็มันไม่ใช่มันไม่ใช่อัพเด็กหนึ่งหรอก <laughs> เราเนี่ยเงียบเข้าไว้มันได้ไม่รู้ตัว เอาล่ะ ทีนี้เราคิดว่าต้องใช้อะไรที่นุ่มนวลกว่าไหนแบบนี้เลยตัวแสบ มานี่เลยฉันจะเรียกเสียงมัน มันต้องอืมตัวแสบมากเลยเจ้าดำบอกอยู่ได้แบบเออ เอาล่ะทีนี้ มาเลย ความเงียบงันนี่แหละคืออาวุธที่เราต้องการ อ่าลองชิมนี่ของดีนะเนี่ยฉันเสิร์ฟถึงที่เลยอืมโอ้โหมันมาอีกแล้ว รอบนี้มันมาเป็นแพ็กเกจเลยใช่ไหมล่ะนี่เลยแพ็กเกจที่เราต้องการให้แกได้ใช้ เอาล่ะ เจ้าตัวนั่นทำอะไรจ๊ะปัดแมงวันอีกแล้วนะอืมไม่มีงานการทำอย่างอื่นหรือไงเนี่ยปัดแมงวันอืมโอ้โหเฮ้ยถ้าพุ่งเฮ้ยเดี๋ยวลบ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 โอเค เอาล่ะไอ้มันสงสัยว่าเอ๊ะมันเสียงอะไรกันเมื่อกี้ประมาณนี้เลยฉันขอส่องงามงามด้านหลังเดี๋ยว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 ไม่มีมุมเลย อ่ะหลบอีกแป๊บหนึ่งเอาล่ะ เอาเป็นว่า อืมงานไงหลังแล้วนี่เลยโอ้ยหลบได้โอ้ยแบบเสี้ยววินาทีนะแก ชนกำแพงแล้วสิงานนี้ไม่รอดแน่นอนแบบนี้โอ้โหยังรอดอีก เก่งมากเลยนะแกแกอัพวิกมาเท่าไรเนี่ยอดทนอึดอึดแบบนี้เนี่ย เอาเป็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวรอบหน้าแกตุยแน่เจ้ากรงเล็บนั่น มาส่องแบบนี้ส่องแบบนี้ไปเลยจบไม่ต้องส่องอะไรเยอะเอาละทีนี้ไอ้เจ้าดำในนี่ ตุยแน่ ตัวแสบแสบมากเลยนะอืมน้อยแน่ไม่คิดทำอะไร อืมโอเคเคลียร์ โอเคตรงนี้เก็บเลยเก็บหีบตรงนี้อะไรไม่รู้อะไรเก็บไปก่อน อืม โอเคหลังจากที่เราเก็บขุมทรัพย์ได้เดี๋ยวตรงนี้อย่าลืมนะครับอืมมีอะไรเก็บให้หมดเลย โอ้โหยังมีเสียงเอาเป็นว่าฉันไม่ยุ่งกับพวกแกแล้วกันฉันไปก่อนล่ะ โอเคครับมาฉากถัดไปตรงนี้ โอ้โหมีห้องเซฟมีจุดเป้าหมายที่เราต้องการไปอยู่ข้างหน้าด้วยละไซโอเค เอาล่ะตรงนี้โอ้โหยังมีต้อนรับเป็นชุดเป็นชุดเลยนะมานี่เลยเรามีของดีนี่เลยเอาโยนไปหนึ่งลูก เอาล่ะเดี๋ยวตามหน่อย sniper rifle จะขี่มีแค่นัดเดียวตอนนี้เอาสองให้มันโอ้โห สองงามๆแบบนี้โอ้โหหมดแล้วจ้าเอาละต่อไปก็เลสนายต่อสองระยะนี้นี่แหละ อืม โอเคสองไปยิงไปเรื่อยๆอืมเป็นไงจ้ะโอ้โหฟิกซ้ายฟิกขวาเก่งจริงๆเลยนะแก ตัวนี้โดน sniper ยังไม่ตุยเนี่ยแบบนี้เอาดิเอามันเซก่อนเอาโอ้โหกระสุนหมด reload แป๊บนึงมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ฉันมีเวลาว่างเยอะนะเอาล่ะฟันตุ่มก่อนอ่า sniper rifle มานี่เลยเมื่อกี้เราต้องการแกอ้าว reload เรียบร้อยนะเรามาคุยกันให้กระชับมิตรกว่านี้นิดนึงนะโอ้โหมีตัวโล่เลยที่นี่เลยพูดมา อืมคิดจะมาคุยเนี่ยอย่าลืมนะจ๊ะว่าคิดจะมาคุยกับลีออนมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะ เอาล่ะ reload แป๊บหนึ่ง อ่าโอเค อ่าทีนี้ ทำยังไงต่อเปิดเต้านี้สินะอ่าเปิดเลย อ่าทีนี้มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อมีทางเดินโอเคทางเดินเคลื่อนไป เอาล่ะเอ๊ะเห็นตุ่มแบบนี้เราพลาดได้ไงล่ะ พี่ออนว่างานนี้เป็นงานถนัดของเราอยู่แล้วเรื่องการจิกของในปราสาทแห่งนี้อืมเพราะมันตัวแสบมันทำนะแสบแบบนี้ต้องเอาคืนกันบ้างล่ะ อืม โอเค เจ้าซาลาซ่าแกทำแสบมาหลาย part แล้วนะรอบนี้โอ้โหโอ้โหแบบนี้มาเซอร์ไพรส์นี่เลยยอดหน้าไปเลยเมื่อกี้แสบมากเลยนะมาแบบไม่ทันตั้งตัวมาพวกนี้มันพวกนี้นี่เลยโยนแบบนี้แล้วก็อีกหนึ่งนะจ๊ะ มาอีกแล้วใช่ไหมแสบมากเลยมาแบบไม่สู้ไม่เสียงแบบนี้ มานี่เลยเดี๋ยวจะจัดการให้หมดเป็นกิบแกมาเป็นเข่งใช่ไหมได้เราไม่ของนี่เลยเป็นของสมนาคุณแบบเป็นเข่งนะจ๊ะเป็นไงล่ะร้อนลุ่มหัวใจทะลุสวงเลยล่ะสิ อืมเอาล่ะเก็บไปเก็บไปอ่าตรงนี้ ไปทางนี้จ้าแล้วก็โอ้มีของโอ้ยโอ้ยจะยิงง่ายไหมมันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันไม่ชอบส่องตอนนี้มามาเรามาคุยแบบกระชั้นชิดแบบใกล้ชิดกันหน่อยแบบนี้เลยมารู้สึกว่าแกนั่นไงนั่นไงนั่นไงคิดจะทำอะไรจะแก ยังลุกได้แบบนี้อีกเหรอ ตัวนี้ยังลุกได้โอ้ยังลุกได้จริงด้วยอืมเป็นไงล่ะโอเค reload โอเคเสียงเพลงเงียบแล้วว่าเคลียร์ จริงไหมไม่รู้เอาเป็นว่า ตีว่าเคลียร์อะไรกันตรงนี้อะไรเอ่ยโอเคทางนั้นโอเค ทางที่เราต้องการไปข้างหน้าแหละ โอเคตุ้มจ้าเก็บจ้าพลาดได้ไง โอ้โหนี่อะไรเอ่ย อาร์ พี จี นี่นะใช่ อาร์ พี จี ที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้งานและอาวุธนี้ร้ายแรงมากๆเลยนะ โอเคแต่ปัญหาคือช่องเก็บไม่พอนะจ๊ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บกระสุนเก็บอะไรที่เราเก็บได้กันก่อนอืม แต่ที่จริงนะครับถ้าถ้าเพื่อนๆเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะครับนะ อ่าแต่แต่เราเนี่ยเราคิดว่าเราไม่อยากจะใช้และเราว่าน่าจะเอาไปขายได้ราคาดีเหมือนกันนะเนี่ยใช่เห็นมองทุกอย่างเป็นธุรกิจนะรับรองว่าเรามีตังค์เยอะแน่นอนนะใช่ไหมล่ะเจ้าลีออน เอาล่ะ ทีนี้เราไปสำรวจกันก่อนทุกครั้งหน้าจะจำได้นี่ว่ามีทั้งร้านเซฟตู้เซฟแล้วก็มีพ่อค้าอยู่ด้วยนี่อ่าเดี๋ยวไปมัดจำกันหน่อยนะไปซื้อขายอ่ะชูดซะหน่อยอ่ะ ตอนนี้เลือดเยอะเลยเปิดประตูด้วยกระถีบเหมือนเดิมเลยเจ้าพี่ลีออนเอาล่ะไปทางนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดู map ก่อนอ่าใช่ข้างหน้าเนี่ยเป็นจุด save อ่าใช่เป็นจุด save กับตัวของ อ่าพ่อค้าโอเคเช็คหน่อยสิ อ่าตรงนี้มีตุ่มใช่ มีตุ่มพลาดได้ไงเฮ้ยตุ่มนี้ตุ่มเตี้ยอืมเอาล่ะเก็บไปเลย ตรงนี้อะไรเอ่ยเอามีตุ่มอีกแล้วเก็บไปเลยจ้างานนี้พลาดได้ไงอ่าไฟสีฟ้าแบบนี้ใช่เลยพ่อค้า มานี่เลยคุยกันหน่อยมีอะไรน่า
Got some rare things on.
ขายบ้างอ่ะอย่าพูดดิอะไรน่าซื้อโอ้ยกระเป๋านั่นน่าซื้อเหมือนกันนะรู้สึกว่าเก็บของได้เยอะเลยเอาเป็นว่าขายกันก่อนดีกว่า
What are you buying? What are you selling?
อืมโอ้นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการเมื่อกี้อ่าขายไปเลย
Ah, <laughs> thank you.
อันนี้เอาไป อ่า
Is that all?
คอมไบได้อ่ะขายไปเลยขายหมด
<laughs> Thank you.
เลยอ่าโอเคดูท่าทางได้ราคาดีมากๆเลย
Is that all? <laughs> Thank you. What are you buying?
มีอะไรน่าอัปเกรดไหมไม่ไม่
What are you buying?
อ่าไม่มีนะเสือน่าซื้อบ้าง
What are you buying?
ไม่มีนะบอกไปอ่ะ first aid spray ซื้อกันก่อนเมื่อกี้โดนหนักเลย อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งช่องว่างไม่พอ เอาล่ะ รู้แล้วทำยังไงดี ได้เวลาจัดของเดี๋ยวเราไปเอาเจ้า อาร์ พี จี นั่นดีกว่านะ โอเค ตอนนี้เรามาเก็บเจ้า อาร์ พี จี กันดีกว่านะครับ เพราะรู้สึกว่าราคาน่าจะงามมากๆเลย ใช่เลยนี่แหละ อาร์ พี จี ห้องนี้ อ่า นี่แหละมันตั้งโดงๆอย่างนี้ เก็บไปเลย อ่า เห็นไหมล่ะ เก็บสับรถช่องเนี่ยกินเยอะเหมือนกันนะ ดังนั้นก็อย่าลืมจัดของก่อนที่จะมาเอาโจทย์ อาร์ พี จี นะครับ อาจจะเอาไปใช้ก็ได้ หรือเอาไปขายก็ได้นะจ๊ะ แล้วแต่ความสะดวกเลย นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่พ่อค้ากันก่อนนะ เราเอาเจ้า อาร์ พี จี เอาไปขายและน่าจะได้ตังค์เยอะแยะเลย อ่ามาแล้วจ้ะพ่อค้า
What are you selling?
เอาละ ทีนี้ มานี่เลย อ๋อ ใน อาร์ พี จี อ่า rocket launcher นี่เลย อ่า จัดเลยหก
Thank. What are you buying?
หมื่นหกหมื่น ยังไม่พออีก
What are you buying?
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหกหมื่นนี้ทำได้อะไรเยอะแยะเลย นะ อ่าอย่าง
Is that all straight?
เช่นอัปเกรดความรุนแรง อย่างนี้อัปเกรดไปเลยสองอัน
Is that all straight?
อ่าลูกสองเราแรงแน่นอนเลย
Thank you.
โอเค
What are you buying?
ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรน่าซื้อเลยนะ อ่า โอเค first aid spray ป๋องหนึ่งก็ได้
Is that all?
มันอบอุ่นอบอุ่นหัวใจกันหน่อยนะ อ่า โอเค เรียบร้อ ย
Thank you.
ขอบคุณมากเลยนะพ่อค้าเอาเป็นว่ารอบนี้เนี่ย ฉันไม่ยิงคุณแล้วกัน โอเค save แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่า โอเค โอเค save เรียบร้อย เอาล่ะ ทีนี้ประตูตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าเลดนายไป อ่า เปิดประตู cutscene เรียน ฉันได้มาแล้ว เออ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เออ เฮ้ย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 เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตัวอะไรเนี่ย ลูอิส โอ้โห sample เฮ้ย มือนั้นคุ้นๆนะเออโอ้โห เต็มเต็มเลยเออ โอ้โห ว่าแต่ทำไมไม่ไม่จัดการลีออนเนี่ย โอเคนี่คุ้นๆนะเนี่ย โอ้ ว่าไงลอร์ดเซตเลอร์ นี่แหละคือผลลัพธ์ของคนทรยศเซตเลอร์ ซาซาบอกว่า อีกไม่นาน แกก็จะได้เป็นพวกเราโดยสมบูรณ์ น้อย แน่
Stay with me, Louis.
ลูอิส เป็นยังไงบ้างเออ
I'm a researcher
เกี่ยวกินผักชี เดี๋ยวขอกินผักชีหน่อย รู้สึกว่าผักชีรักษาเราได้นี่
What I was up to.
แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ต้องพูดมากเลย เอานี่ไป นี่สิ่งนี้จะช่วยคุณ และช่วยโลกใบนี้
Suppress growth of the
ลอร์ดเซตเลอร์ จะต้องตุย
sample.
ไม่งั้นโลกของเรา ได้พังพินาศแน่
To get it back.
Luis ลุยส์ อุตส่าห์สู้กันมาหลาย part สุดท้ายก็แป๊บเดียวจริงๆ และนี่น่าจะเป็นแบบยาช่วยป้องกันระยะหนึ่งนะครับ และนี่คือ part เก้าในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามชมมาณที่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ของเราเล่นเกมไปสนุกก็อย่าหัวเราะกันนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย